คำเตือนการจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ เจอกันเสาร์วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสามเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงโชคดีบ่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหรือว่าหวยรัฐบาลไทยเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อโชคมื้อหมานเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวหวยฮานอยมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะ หวยลาวหวยฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสามค่ะ มาเบิ่งหวยฮานอยกันก่อนเลยค่ะ ฮานอยแอดแม่น้ำหนึ่งค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาหกสามเนาะค่ะ วิ่งลูด เก้าห้าฟันเก้า ชุดตัวเลขก็มีสี่สองห้าสี่ เจ็ดแปดเก้าสองสามเก้าแปดห้า ฮานอยแอดแม่น้ำหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องมักชอบก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ไปเบิ่งหวยลาวกันต่อเลยค่ะ ลาวแม่น้ำหนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสามวิ่งลูดแปดเก้าฟันแปด ชุดตัวเลขก็มีห้าสองหนึ่งสี่สี่เก้า แปดศูนย์แปดเก้า หกแปด ลาวค่ะ อันนี้คือหวยลาวของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มักชอบลาวหรือว่าฮานอยกะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแม่น้ำหนึ่งค่ะ ที่แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ